คุณแม่ แม่ แม่ โอ้ยเอ้ย โอ้ย แม่ แม่ลูก แม่ ไม่อยากให้ลูก เห็นแม่ในร่างนี้ แต่แม่ไม่มีทางเลือก โอ้ยเอ้ย แม่ทรมานเหลือเกินลูก ที่แม่มา หมายใจจะบอกกับลูก ว่าศึกครั้งนี้ ลูกจะไปไม่ได้นะลูก เพราะศึกครั้งนี้
อีวันทอง มึงกล้าดียังไง หนีกูมาจากขุมนรก คราวนี้ กูจะนำวิญญาณของมึง ไปฝังไว้ใต้ฐานเทวทัต แล้วมึง จะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกต่อไป ไปกับกูเดี๋ยวนี้อีวันทอง
แม่ พระคุณล้ำฟ้า มารดาของลูก เห็นแม่ลูกเป็นทุกข์ สถาน แม่กลายเป็นเปรต เพราะเหตุการณ์นั้น ผู้คนโจทย์ค้านทั่วถิ่น แม่ยังรักลูก มากเลย ถึงแม้แม่ตาย ยังห่วง ลูกลายใจ ผิดใหญ่หลวง ตายแล้วยังห่วง ไม่สิ้น เมื่อยามแม่อยู่ ก็ดูแล ตายแล้วเพิ่งเห็นแก่ เหตุการณ์ ลูกกลับมาลืม แม่ท่าน คิดแล้วใจหวั่นทวิน ลูกเหมือนคน เนรคุณ ไม่สร้างบุญ ให้แม่ แม่รับกรรม ย่ำแย่ เพราะเพียงกระแส ผิดศีล ลูกเหมือนคน ใจดำ มีเวรกรรม ติดตน เห็นแม่มาหาย ลงหน ลูกเหมือนคน ใจหิน ใจลูกช่างหยาบ บาปย้ำ ไม่เคย กรวดน้ำ ให้กิน คุณแม่ ลูกขอโทษคุณแม่
สร้างความเสียใจกับจมูก
ลูกขอโทษ คุณแม่ เอาไว้ลูกชนะศึกกลับมา ลูกจะทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่วันทองนะครับคุณแม่ ขอให้คุณแม่ไปสู่สุคตินะครับ
ท่านแม่ทัพขอรับ